โอ้มานี่ดิเอ้า
เขาจะถ่ายเหรอ
โอ้ยลูกไล่ทางนู้นแล้วก็หลงไปทางนู้น อยู่หน้าเลยเนี่ย
ที่เดิมเราอะ เราก็เปลี่ยนถ่ายไปเรื่อย
คืนช้าๆครับ ต่อไป ท่าที่สองครับเตรียมพร้อมครับ1
2
3
4
5
6
7
8
9 10 11
12
13
14
15
16
17
18
19ไขว้แขนบนล่างครับ1
2
3
4
5
6
7
8
9
10
11
12
13
14
15
16
17
18
19เวียงไปเวียงมาครับพร้อมครับ1 ผม 3 5 7 9 11
12
13
14
15
16
17
18
19
20
21
22
23
24
25
26
27
28
29
30
ต่อไปย่อเข่ายืดไหล่ครับ1 3 5
2 4 6
7
8
9ต่อไปกดเข่าบิดไหล่ครับ1 3 5 7
2 8
9เปลี่ยนข้างครับ1 3 5 7 9กดหน้าขาเงยหน้าครับ1 3 5 7 9ต่อไปย่อเข่าศอกกดเข่าแขนติดหูครับ1 3 5 7 9กดเข่าครับ1 3 5 7 9ไขว้แขนไปข้างหลังตาตามแขนไปครับ1 3 5 7 9ยื่นแขนไปข้างบนตาตามขึ้นไปครับ1 3 5 7 9ยื่นแขนตรงๆครับ1 3 5 7 9ขึ้นบนครับ1 3 5 7 9เปิดปลายเท้าครับ1 3 5 7 9กดเข่าลงไปครับ1 3 5 7 9พลิกตัวโยกครับ1 3 5 7 9กดเข่าลงไปดึงตัวขึ้นข้างบนครับ1 3 5 7 9แขนกับขาสลับข้างดึงส้นให้ติดก้นครับ1 3 5 7 9ต่อไปท่าลู่วิ่งครับ1 3 5 7 9ต่อไปเปลี่ยนข้างครับ1 3 5 7 9กดเข่าครับ1 3 5 7 9ไขว้แขนไปข้างหลังตาตามแขนครับ1 3 5 7 9ขึ้นบนครับ1 3 5 7 9ยื่นแขนตรงๆครับ1 3 5 7 9ขึ้นบนครับ1 3 5 7 9เปิดปลายเท้าครับ1 3 5 7 9กดเข่าครับ1 3 5 7 9พลิกตัวโยกครับ1 3 5 7 9กดเข่าลงไปดึงตัวขึ้นข้างบนครับ1 3 5 7 9แขนกับขาสลับข้างดึงส้นให้ติดก้นครับ1 3 5 7 9ต่อไปท่าลู่วิ่งครับ1 3 5 7 9ต่อไปเอามือกับเท้าคู่กันนะครับยกส้นยกปลายเท้าแล้วก็ยกสลับครับพร้อมครับ1
มันก็ตรงไปแถวเนี่ย
3 5 7 9ยกปลายเท้าครับ1 3 5 7 9ยกสลับครับ1 3 5 7 9เอาคืนครับ ต่อไปเป็นท่ายืดไหล่ครับพร้อมครับ1 3 5 7 9 สวัสดีครับเข้ามาข้างในเลยเข้ามาเลย ต่อไปไขว้ขาครับยื่นแขนขึ้นข้างบนครับ กดลงครับ1 3 5 7 9ขึ้นครับ1 3 5 7 9ไขว้แขนครับ1 3 5 7 9ต่อไปเปลี่ยนข้างครับกดลงครับ1 3 5 7 9ขึ้นครับ1 3 5 7 9ไขว้แขนครับ1 3 5 7 9เอาคืนครับต่อไปเอียงตัวครับ พร้อมครับ1 3 5 7 9เอาคืนครับ1 3 5 7 9เปลี่ยนข้างครับ1 3 5 7 9เอาคืนครับ1 3 5 7 9ต่อไปเป็นท่า ว่ายน้ำครับก้มลงครับพร้อมครับ1 3 5 7 9กลับครับ1 3 5 7 9ต่อไปย่อเข่ากดไหล่ครับยื่นแขนข้างบนกดทีละข้างนะ ย่อครับพร้อมครับ1
2
3
4
5
6
7
8
9กลับหลังครับ1
2
3
4
5
6
7
8
9
10
ต่อไปอัดอากาศขยายปอดครับถ้าหายใจเข้าครับ ก้มลงหายใจออกครับท่านนี้ฝึกหายใจด้วยนะครับก็แมวท้องไล่ลมออกให้หมดนะครับ กั้นไว้ขึ้นครับหายใจเข้าครับ ลงด้านข้างหายใจออกครับ ต่อไปครั้งที่สองครับขึ้น ลง ขึ้น ลง ครั้งที่สามครับขึ้น ลง ขึ้น ลง ครั้งที่สี่ครับขึ้น ลง ขึ้น ลงครั้งที่ห้าครั้งสุดท้ายครับขึ้น ลง ขึ้น ลงต่อไปมังกรพันแก้วครับไขว้แขนครับ ไขว้ขาครับย่อตัวครับ1 3 5 7 9 11 13 15 17 19เปลี่ยนข้าง